จันโทปรระโสยถาปริโชติระโสยถา
สัพพิติโยวิวัญ
ชาตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาเสเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง ปาลัง
ยันจะโค
ทาขินาเทนนาสังฆามิสุปเตนติตาเทคาราตังหิตายาสถานโสอุปกาปเตโสยาติธรรมโปจายังนิทาสิโตเปตาระปุทาจักตาอุลารามพลันจะเพโคนมโนปเทนนางตุมเทหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันเต
อายุโทภลันโท
ทีโรวันนโทปฏิภาณโท
สุขาสตาตาเมธา
เว
สุขังโสอธิคาชติอายุทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททิคายุยาสวาโหติยาตยันตุปปัสชตินเตมวันตุนสามมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัมภเทวตาสัมภธรรมานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังราคันตุสัมภเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสทธาโสเทภาวันตุเต
ปฏิสังขายโยนิ
โสปินทปาตังปฏิเสวามิ เรวะทวายาธรรมทายานามันทนายานาวิโภสนายายาวาเทวะอิมาสกายาสติทิยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายา เอเตปุรานันจะเวทนังปฏิหังคาวิรวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะพาสุวิหารโรจาติ